8 ประโยชน์ของส้มโอ ผลไม้อร่อย รสสดชื่น ส้มโอ หนึ่งในผลไม้ตระกูลซีตรัส และยังเป็นผลไม้ที่หารับประทานได้ง่ายนะคะ เต็มไปด้วยประโยชน์ต่อร่างกาย อาทิ มีวิตามินซีสูง ลดน้ำหนัก บำรุงกระดูก นอกจากนี้ยังสามารถนำไปทำอาหารของหวานและเครื่องดื่มรสชาติดีได้อีกด้วยค่ะ อันที่จริงแค่กินสดๆ ก็ฟินแล้วล่ะค่ะ 1. เป็นแหล่งวิตามินซี ส้มโอมีวิตามินซีในปริมาณมาก ช่วยปกป้องเซลล์และช่วยให้สุขภาพแข็งแรง เสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย แถมยังช่วยบำรุงเรื่องความสวยความงาม ช่วยสร้างคอลลาเจนให้กับชั้นผิว ช่วยส่งผลให้ผิวพรรณของคุณกระจ่างใส และต่อต้านริ้วรอยก่อนวัยอันควร 2. อุดมไปด้วยไฟเบอร์ ในส้มโอ 1 ผลมีไฟเบอร์ 6 กรัม ซึ่งเป็นเส้นใยที่ไม่ละลายน้ำ ช่วยป้องกันอาการท้องผูก ทำให้คุณขับถ่ายได้ง่าย นอกจากนั้นใยอาหารยังทำหน้าที่เป็นแหล่งอาหารให้แก่แบคทีเรียที่ดี ช่วยทำให้ลำไส้ของคุณมีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น ทั้งยังลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ โรคอ้วน และโรคเบาหวาน 3. บำรุงกระดูก ส้มโอเป็นแหล่งที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุประเภทต่างๆ เช่น แคลเซียม เหล็ก ทองแดง สังกะสี แมงกานีส และโพแทสเซียม ซึ่งมีคุณสมบัติบำรุงกระดูกให้แข็งแรง และป้องกันโรคกระดูกพรุน 4. ช่วยลดน้ำหนัก ส้มโอเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ ส้มโอมีน้ำหนัก 610 กรัม ให้พลังงาน 230 แคลอรี่ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีโปรตีนและไฟเบอร์ที่ช่วยให้คุณรู้สึกอิ่มได้นานขึ้น 5. ต่อสู้กับการติดเชื้อนะคะ พบว่าส้มโอมี คุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย และเชื้อราที่ช่วยในการรักษาโรคนะคะ ติดเชื้อบางชนิด และยังค้นพบอีกว่าน้ำมันหอมระเหยที่ทำจากส้มโอมีประสิทธิภาพในการต่อต้านเชื้อรา 6. ช่วยให้หัวใจแข็งแรง ส้มโอช่วยให้หัวใจของคุณแข็งแรง โดยการลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์อันเป็นไขมันในเลือด 2 ชนิดที่เชื่อมโยงกับภาวะความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ นอกจากการศึกษานะคะระบุอีกว่าส้มโอช่วยลดไขมันในเลือดโดยป้องกันไม่ให้คอเลสเตอรอลในอาหารดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เต็มที่ 7. ป้องกันตะคริว ตะคริวเป็นอาการที่เกิดจากภาวะขาดน้ำและการขาดอิเล็กโทรไลต์ เช่น โซเดียม โพแทสเซียม และแมกนีเซียม ซึ่งส้มโอนั้นเป็นผลไม้ที่เปี่ยมไปด้วยโพแทสเซียม 8. อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ส้มโอเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยป้องกันและฟื้นฟูความเสียหายของเซลล์ที่เกิดจากอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ยังมีไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบและบำรุงหัวใจให้แข็งแรงค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละ 3 คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ 9:30 น.ค่ะ คลิปที่ 2 จะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่าย 3:15 ค่ะ 15:15 น.ค่ะ คลิปที่ 3 จะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบๆ 2 ทุ่มค่ะ 19:45 น.ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์ หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆ และก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ @sp888 นะคะ หรือสแกน QR code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน QR code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่ comment ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ